เพื่อนเอ้ยในโลกนี้ มีทั้งคนดีและคนชั่วโลกเป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปโลกเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรม จะต้องมีทั้งโชคและเคราะห์ทั้งคนดีคนชั่วสับสนปนเปกันไปตราบเท่าโลกนี้จะสูญสลายไปจากสุริยะจักรวาล แม้แต่บันไดสวรรค์ ก็ยังมีขโมยก็ยังมี คนชั่วอยู่ตรงนั้น บวชเหลืองๆอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับเดินทางกำลังไต่เต้าขึ้นบันไดสวรรค์ไปนิพพาน แต่ก็ร่วงลงนรกไม่ใช่น้อย เพราะกิเลสตัณหา ยังไม่ถึงขั้นความเบาใจ การประพฤติปฏิบัติจิตใจยังไม่ก้าวเข้าไปสู่อัสสาสัปปตาโอคทัปปตา ถ้ามาถึงธรรมตรงนี้ก็สบายใจ ตายลงวันนี้ก็สบายใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้นำพระหูชนทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงอัสสาสัปปตา แปลว่าถึงซึ่งความเบาใจในวัฏสงสารเบาใจถึงขนาดว่าตายลงวันนี้ก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับยมพบาลกับใครก็ได้ คนอย่างเรานี่มั่นใจแน่นอนว่าไม่ตกนรกไม่ลงไปสู่วินิบาตในพฤติกรรมที่กระทำมา